ก็หวัดดีครับผม บักต่อครับ บักต่อ เลาะไปได๋ครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำครับผม เพราะว่าน็อตตัวเดียวครับ วนหาเรื่องมาพิษณุโลก มาศูนย์ Ducati ครับผม เพราะว่าด้วยความมือตึงครับ ไปทริปจอประคีมาครับผม แต่คิดว่ามันน่าจะหลุดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็พอดีถึงบ้านเราก็เพิ่งเห็นครับ เดี๋ยวขยับให้ดู สเตอร์ก็หมด น็อตก็อะไรนะ น็อตก็หายครับ น็อตสเตอร์หลังหายหนึ่งตัวครับ ก็น็อตสเตอร์หายไปหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ หนึ่งตัว ผมไม่มั่นใจว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดตัวหรือเปล่า น่าจะเจ็ดตัวมั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายไปตัวหนึ่งครับ แต่ยังอยู่อีก 6 ตัวครับ ตัวนี้ครับผม ผมหาน็อตเทียบแล้วไม่มีครับผม ผมก็เลยสอบถามไปทางศูนย์พิษณุโลกดูครับว่ามีน็อตตัวนี้ไหมครับ ก็มีครับ บักต่อก็บ้าบิ่นด้วยครับ ก็เลยขี่มาเอาน็อตตัวเดียวครับ ที่พิษณุโลกครับ จากเชียงคานมาพิษณุโลก ปานว่าห่างไปนาครับ ผมไม่ยังครับ หาขี่รถเลาะเล่นวันเสาร์ครับ โอเคครับ นั่นแปลว่าทุกทริปนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็คน็อตทุกอย่างนะครับผม เวลาออกมานะครับ ผมยอมรับว่าทางไปจอประคีนี้สุดจริงครับ ทางนี้สุดยอดจริงครับ จอประคีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ปั๊ม ปตท. วังทองละ ใกล้ถึงละ แล้วก็จะไปขี่เล่นที่เขาค้อต่อครับ ถือว่าได้มาขี่รถเล่นครับผม แต่การขี่รถเล่นของผมนั้นนะครับ มันต้องมีอะไรที่แอบแฝงด้วยนะครับผม อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น จงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ตั้งใจกระทำนะครับผม ฝอยซ้ำนี่แล้วครับผม เดี๋ยวไปศูนย์ครับ โอเคครับ ตอนนี้มาฮอดศูนย์แล้ว บักต่อครับ มาเลาะพิษณุโลก น็อตตัวเดียวครับ น็อตตัวเดียวครับ ก็ขอให้ได้เลาะครับ บักต่อ เรื่องเลาะนี้ต้องยกให้เลาะไปได๋ครับผม เลาะอยู่แล้วครับผม ถือว่ามาผ่อนคลายครับ ผ่อนคลาย เพราะว่าทั้งสัปดาห์ครับผม ผมก็เฮ็ดเวียกเต็มที่ครับ ถือว่าวันนี้จะได้ไปที่เขาค้อด้วยครับผม อะไรประมาณนั้นครับผม ดูการทำงานแล้วครับผม ช่างถอดน็อตทุกตัวครับ เอามาใส่น้ำยากันคายให้ครับ ขันปอนให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม เพื่อความสมบูรณ์แบบครับ จะไปใต้ทั้งทีก็ต้องแบบ perfect ครับ ความปลอดภัยเรื่องใหญ่ครับ มาที่ศูนย์ดีที่สุดครับผม เพราะว่าผมถามทุกที่แล้วครับผม ไม่มีครับ มีที่ศูนย์ที่เดียวครับผม ก็ต้องมาครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ความปลอดภัยล้วนๆครับที่มาครับ แต่ก็อย่างว่าครับผม มันต้องมีอะไรแอบแฝงครับ นั่นก็คือหาเรื่องเลาะต่างหากครับผม นี่ เลาะไปไดครับ ตอนนี้ช่างก็ไล่ถอดล้อครับ เช็คดูอาการต่างๆให้ด้วยครับผม แล้วก็น่าจะถอดมาทำความสะอาดนะครับ คือให้คุ้มไปเลยครับผม หลักการเหมือน มันโยกได้ครับผม เหมือนน็อตมันขยับได้ด้านในครับ เพราะว่าเส้นทางที่ผมไปนั้น จอบาคีนะครับ ลำธารคือถนนถนนคือลำธารครับเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยครับ ไม่รู้ว่า บักต่อรอดมาได้ไงไม่รู้ครับผม แต่ก็รอดมาแล้วครับผม อย่างไรก็ก่อนเดินทางเราต้องตรวจสภาพรถก่อนไปนะครับผมก็ว่าผมตรวจแล้วนะครับผมเช็คแล้วนะครับแต่ยอมรับว่าทางมันโหดจริงครับ แต่ยอมรับว่า Desert เอาอยู่ครับเอาอยู่ ฝอยครับฝอย พอรอดออกมาก็ฝอยได้ครับ แกนล้อด้วยนะครับทาจารีบีใหม่ทำความสะอาดใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ตรงน็อตสเตอร์หลังเนี่ย มันจับทั้งสองด้านนะครับ แปลว่ามันต้องมีตัวหลวมด้วยตัวอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้น็อตตัวนี้จับเข้าไปตัวเดียวนะครับเราต้องเช็คทุกตัวครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมถึงต้องมาศูนย์นะครับผม เพราะว่าเอาให้ชัวร์ครับวันนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโหดร้ายขนาดนั้นครับถนนที่จอบคีนี่โหดจริงครับผมแต่ก็ยอมรับว่ารอดกลับมาได้ครับก็เลยมายืนฝอยตรงนี้ได้ครับบักต่อ พอรอดออกมาได้ก็ฝอยเลยครับนี่ เรื่องความปลอดภัยนี้ ต้องมาที่หนึ่งครับผม ต้อง มาสุดที่ศูนย์ครับ แต่ช่างก็ทำงานดีกันทุกคนเลยครับผม ใช้ประแจปอน แล้วก็เช็คทุกอย่างครับผมบริการดีมากครับ โอเคครับผมตอนนี้ออกมาจากศูนย์แล้ว ช่างก็ใส่น็อตเข้าไปใหม่ให้หนึ่งตัวแล้วครับผม ไม่รู้ว่าตัวไหนครับแต่ได้ทำการขันแล้วก็ใส่น้ำยากันคายทุกตัวเลยครับ แล้วก็มาร์ก ไว้ด้วยครับ สุดยอดครับช่าง ขอบคุณศูนย์พิษณุโลกมากๆนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างทุกคนมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่ใส่ใจดูแลลูกค้าอย่างดีเลยครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมจบครับภารกิจวันนี้ครับผมแต่แอบแฝงด้วยการมาเลาะครับมาเลาะขอให้ได้เลาะครับน็อตตัวเดียวครับเป็นข้ออ้างการมาเลาะครับ <laughs> นี่ปักต่อขอบคุณครับเป็นข้อมูลครับผม